สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะพร้อมลุย พร้อมขับ พร้อมใช้นะคะ มาด้วยราคามิตรภาพ ให้ทุกท่านได้จับจองกันนะคะ รถ Toyota Tiger ปี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เครื่องดีมากๆ อัตราการเร่งดี พร้อมลุยได้สบายเลยนะคะ รถสภาพดีอยู่ค่ะ ขับใช้งานกันได้ปกติเลยทีเดียว คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย ทางด้านเจ้าของเปลี่ยนถ่ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถนำไปใช้กันได้ยาวๆเลยทีเดียว ภาษีปี หกเจ็ด เดือนพฤษภาคมค่ะ เลขไมล์ สี่แสนสี่หมื่น โลนะคะ รถสวยพร้อมขับ ช่วงล่างดีค่ะ ภายในใช้งานได้ปกติ เลขไมล์ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รถมีตำหนิกันบ้างเล็กน้อยตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานเท่านั้นค่ะ แต่โดยรวมแล้วสภาพสมบูรณ์นะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาท พิกัดดูรถได้ที่ ซอยม่วงสกุล สอง ถนนเลียบคลองสี่วา พาสวัสดิ์ ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะคะ โทรคุยกันโดยตรงนัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองได้เลย สวัสดีค่ะ